รุ่น ร้อยยี่สิบ ขึ้นเดือนใหม่แล้วนะคะลูก ขึ้นเดือนใหม่คือเดือนที่สองของการเรียนแล้วนะคะ มาทบทวนเพราะว่าเรื่องนี้มันต้องใช้เรื่องการทำความสะอาดอวัยวะเพศสืบพันธุ์ใครยังจำได้ว่า ผู้หญิงสำลีก้อนที่ เอาก้อนเอาก้อนที่สี่ดีกว่า เช็ดตรงไหน อ่า แคมเล็ก อ่า ตอบแคมเล็กฝั่งด้านไกลตัวเนาะ ของผู้ชายเอาก้อนที่ห้า สำลีก้อนที่ห้าเช็ดบริเวณไหนคะ รอบองคชาตลงมาเนาะลูก แล้วก็เช็ดรอบๆเนาะ เช็ดลงมาอย่างนี้ อ่า การสวนปัสสาวะ มีใครยังไม่ได้อุปกรณ์ อ่ะ ย้ำก่อน ย้ำอุปกรณ์ก่อน มีใครยังไม่ได้ มีไหม สาย Foley cath หรือว่าสายสวนปัสสาวะ กับถุง urine bag หรือว่าถุงใส่น้ำปัสสาวะ อ่ะ เรามาดูเรื่องคลิปการเตรียมอุปกรณ์เนาะ เรายังจำ เรายังจำสำลีหกก้อนได้นะ เห็นไหมว่าของอาจารย์นะคะลูก ใส่ถ้วยเล็กๆ ใส่ถ้วยเล็กๆมานะลูก อ่า สำลีหกก้อนเอามาด้วย อ่า ทำเสร็จส่งเรียบร้อยค่ะ เก่งมาก ผ้าก๊อซหนึ่งผืน forceps มีเขี้ยวนะลูกนะ แล้วก็ ผ้าสี่เหลี่ยม อ่า ผ้าสี่เหลี่ยม เจาะรูตรงกลางปึ๊บ ตรงนี้หนูต้องไปทำเพิ่มนะคะ หาอุปกรณ์มา หรือว่าจะเป็นกระดาษตัด ตัดให้มันมีรู ตัดให้มันมีรูแบบนี้นะ แล้วก็พับ เข้าไปไว้ในถ้วย หรือว่าในขัน เห็นไหม forceps ก็มี แล้วก็ห่อ เหมือนเซตทำแผล การทำความสะอาดเราใช้น้ำยาอะไร น้ำยาเซฟลอน <laughs> อ่ะ เนาะ เซฟลอน น้ำยาเซฟลอนเนาะลูกเป็นสีเหลืองๆเนาะ อ่ะ หนึ่งต่อหนึ่งร้อย ทำความสะอาดอวัยวะเพศคนไข้เนาะ อาจารย์ขอทั้งเพศหญิงและเพศชายนะลูก ในการทำคลิป หนูจะต้องทำความสะอาดทั้งเพศหญิงและเพศชายให้อาจารย์ดูเนาะ ทำเสร็จแล้ว อ่ะ เปลี่ยนถุงมือ เป็นถุงมือ sterile เนาะ ถุงมือ sterile หนูพูดเอาก็ได้นะลูกเนาะ อธิบายให้อาจารย์เข้าใจ อืม อธิบายเสร็จ อ่ะ หยิบผ้ามาคลุมให้เรียบร้อยเนาะ มาคลุมให้เรียบร้อยนะ ตรงนี้ย้ำนะ ย้ำแล้ว เอาผ้ามาคลุมให้เรียบร้อย อ่ะ แล้วก็ใส่สายสวนเข้าไป พอเราสวนเข้าไป สามถึงสี่ นิ้วแล้วเนาะ เราก็สวนเข้าไปแล้ว อันนี้คือสายสวนสวนเข้าไปแล้วนะลูก อ่า สามถึงสี่ นิ้ว อ่า แล้วเราเอา syringe ที่ใส่น้ำกลั่นมาเรียบร้อยแล้ว ใส่ให้สุดอย่างนี้นะลูก อ่ะ ยังอยู่ค่ะยังอยู่ค่ะ อ่ะไม่ใช่ว่าใส่อย่างนี้ลูกใส่อย่างนี้ยังไงดันเข้าไปก็ไม่ไม่ได้นะลูกเราต้องใส่ให้มันสุดอย่างนี้เลย อืม ใส่มันสุดอย่างนี้ แล้วก็ดันแล้วหนูสังเกตนะ อ่ามันจะมีบอลลูนขึ้นมาอย่างนี้ หักไว้แล้วก็ปลดออก ห้ามให้บอลลูนแป๊บนะทำเสร็จแล้วนะลูกเนาะ ทำให้มันเป็นบอลลูนอาจารย์ย้ำลูกทำให้เป็นบอลลูนใครที่ทำไม่เป็น ก็ไปลองดูก่อนลองทำบอลลูนก่อนนะลูกเนาะ เวลาตอนถอดต้องดูดบอลลูนออกมาให้หมด เรามาดูเรามาดูถุงกันดีกว่า หลายๆคนอาจจะได้ถุงแบบของอาจารย์ไป อ่ะใช่ไหม หลายๆคนอาจจะได้ถุงเหมือนของอาจารย์ไป แบบนี้ อ่ะตัวปล่อยน้ำจะอยู่ด้านข้าง จะอยู่ด้านล่างแต่หลายคนอาจจะได้ตัวปล่อยน้ำอยู่ด้านบนนะลูก ใช่ไหม ได้เหมือนของอาจารย์ไหมหรือว่าได้แบบอื่นหนูไม่ได้แบบนี้ค่ะหนูได้อีกแบบแบบนึง ใช่ไหมมีใครได้แตกต่างจากอาจารย์ไหม เนาะเวลาเราจะเทน้ำปัสสาวะ เราถ้าพี่เขาวานให้เราไป เทน้ำปัสสาวะให้พี่เขา หนูจะต้องเอา ถุงมือแล้วก็ สำลีสองก้อนชุบแอลกอฮอล์เนาะ อ่ะชุบแอลกอฮอล์มาใส่ถุงมือเช็ด รอบตรงนี้ก่อนก้อนที่หนึ่ง แล้วก็ค่อยๆปล่อยน้ำ ค่อยๆปล่อย อ่ะดันไปแล้วก็ค่อยๆปล่อยใส่แกลลอนพอใส่เสร็จปุ๊บปิดฝา สำลีก้อนที่สองมาเช็ด เห็นไหมว่าสำลีสองก้อน ต้องเช็ดทั้งสองก้อนนะคะ เวลาปล่อยปล่อยอย่างนี้ไม่ใช่ว่ามาถึงปุ๊บอาจารย์มันแกะยังไงนี่นี่ถ้าอาจารย์ถามว่า ไหนนี่เทน้ำปัสสาวะให้อาจารย์ดูหน่อย หนูไม่รู้ว่าต้องแกะยังไงค่ะมีนะบางคนพังหมดเลยค่ะลูก ให้แกะแค่เปิดให้ดูว่าจะเทน้ำปัสสาวะยังไงพังหมดสายเนี่ยตึงถอดถอดนู่น ทำไม่เป็นค่ะ หรือแค่ดันไปข้างใดข้างหนึ่งอย่างนี้นะลูกเนาะ บางที่ บางที่ก็จะคล้ายๆกับมีฝาปิดอย่างเงี้ยลูกเนาะแล้วก็แค่ปล่อยออกมาแค่นี้ก็สามารถเทได้อย่างเงี้ยเนาะเราต้องดูเพราะโรงเรียนส่งไปให้อาจจะมีหลายแบบลูกหลายคนก็ได้แบบนี้เนาะเพราะว่าดันไปข้างใดข้างหนึ่ง เนาะการเทน้ำปัสสาวะ แล้ว การดูปริมาณนะคะอาจารย์ดูยังไง นี่ไงลูกเนาะเวลาที่พี่เขาบอกว่าไปดูให้หน่อยว่าเตียงนั้นอ่ะฉี่ไปได้เท่าไหร่แล้วเนาะลูกเนาะ ดูตามนี้ค่ะลูกนี่ นี่ถ้าน้อยกว่าหนึ่งร้อยเราก็ตะแคง มันก็จะมีตัวเลขมาให้เราอย่างนี้เห็นไหม อืมนี่ยี่สิบห้าห้าสิบนะลูกเนาะ นี่หนึ่งร้อยถ้ามันได้น้อยเราก็ตะแคงให้พี่เขาอย่างนี้แล้วก็จดไปให้พี่เขาเนาะการดูปริมาณ เดี๋ยวก็การเทน้ำปัสสาวะอ่ะอาจารย์สอนแล้วนะตอบให้ถูกว่าดูน้ำปริมาณอย่างนี้นะคะเทอย่างนี้นะคะเนาะ เราต้องดูให้เป็นแล้วก็เทให้เป็นนะคะ ตรงนี้สำคัญนะ ได้ค่ะพี่ เดี๋ยวหนูไปเตรียมอุปกรณ์แป๊บนึงก็มีสำลีสองก้อนแล้วก็ถุงมือเนาะลูกเนาะ เพราะว่าใต้เตียงคนไข้มันจะมีแกลลอนที่รองน้ำปัสสาวะไว้อยู่แล้วของเตียงใครเตียงมันนะคะ อ่ะโอเค การเทน้ำปัสสาวะเสร็จแล้วเนาะ เรามาดูว่า ถ้าพี่เขาวานให้ไปถอดนะลูก ไปถอดได้ไหมเนาะ คนไข้อยู่กับครบแล้วกำหนดที่หมอบอกว่าให้ใส่หนึ่งอาทิตย์ ใส่หนึ่งอาทิตย์เสร็จแล้ว บอกว่า ไปถอดให้หน่อย ไปถอดสายสวนให้หน่อยเนาะ หรือว่าไป off cath ให้หน่อย off cath ก็คือการการไปถอดสายออกนะลูก อันเดียวกันนะลูก เวลาฟังนะ เตรียม syringe สิบซีซีเนาะลูก เตรียม syringe สิบซีซี เตรียมถุงมือเนาะ ถุงมือธรรมดา แล้วก็ บางที่แล้วก็เผื่อรถทำแผลมีถุง มีถุงขยะเนาะ หรือ เราจะเอา ชามลูกไตเนาะ แต่ว่าอาจารย์ไม่แนะนำเนาะ แนะนำให้เป็นถุงขยะมากกว่า เพราะว่าถ้าเป็นชามลูกไตเราก็ต้องไปล้างอีกใช่ไหมลูก แต่ถ้าเป็นถุงเราใส่เสร็จแล้วก็ทิ้งขยะแล้วก็ไปล้างมือเนาะ อืม เราเตรียมมาแล้ว เราจะทำยังไง ใส่ถุงมือเสร็จ ใส่ถุงมือเสร็จเนาะลูกยังจำได้ไหมที่อาจารย์บอกว่าเราทำบอลลูนไว้สิบซีซี ยังจำได้ไหม ยังจำได้เนาะว่าเราทำบอลลูนไว้สิบซีซี นี่บอลลูนอาจารย์ยังเหลือนะ อาจารย์ยังไม่ได้ปล่อยนะ สายจะต่ออยู่นี้อ่ะอยู่กับคนไข้นะลูก อยู่กับคนไข้อย่างนี้ แล้วเวลาที่เราจะไป off off นะลูก syringe สิบซีซี เราก็ต้องใส่เข้าไปให้สุดนะลูก อันนี้ไม่มีอะไรนะ เป็น syringe เปล่า เวลาที่เราไป off เป็น syringe เปล่านะ แล้วหนูก็ดันเข้าไปให้สุดเหมือนเดิม ที่อาจารย์สอนแต่ครั้งแรก เห็นไหมว่า เราแทบจะไม่ได้ดูดเลย ถ้าว่ามันมีแรงดันออกมา แต่ถ้ามันช้าเราก็ค่อยๆดึงออกมา เห็นไหมว่าบอลลูนมันจะเริ่มยุบลง อืม ดึงให้สุดเลยลูก ของอาจารย์ดึงมาเกินสิบนะ เพราะว่าเผื่อมันค้างตามสายนะลูก เผื่อมันค้างตามสายเนาะ แล้วเราก็ก็ค่อยๆดึงออกแจ้งคนไข้คนไข้คะขออนุญาตนะคะ อาจจะเจ็บหรือว่าจะเสียวนิดนึงนะคะ เนาะ แล้วก็ค่อยๆม้วนมา แจ้งเขาด้วยนะลูก ไม่ใช่ว่า ดูเสร็จปุ๊บ ดึงออกเลยอย่างเงี้ย ไม่ได้คนไข้ก็จะตกใจนิดนึงนะลูกเนาะ ตกใจนิดนึง อืม เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำปัสสาวะไปเท เนาะเอาน้ำปัสสาวะไปเท <laughs> เอาน้ำปัสสาวะไปเทในชักโครก แล้วก็นำถุงกับสายกับ syringe อะไปทิ้งนะลูกเนาะ ไปทิ้งในถังขยะติดเชื้อ แล้วก็มาล้างมือนะ เนาะมาล้างมือก็เสร็จ เห็นไหมว่ามันไม่ได้ยากเลยเนาะ ขอแค่เราตั้งใจเรียน เนาะ ขอแค่เราตั้งใจเรียน อาจารย์อธิบายไปหมดแล้วนะ แล้วคำถาม ทุกอย่างที่ถามไปก็เป็นคำตอบในคำตอบในงานด้วยเนาะ การสวนปัสสาวะเราใช้หลักอะไร จำได้ไหมว่าการห่อเซต เราใช้หลักอะไร อันเดียวกันเลยลูกถ้าทุกอย่างมีเซตเนาะให้คิดเป็นหลัก sterile ไปก่อนนะลูกเนาะ ทุกเรื่องเลย ในโรงพยาบาล ให้เป็น sterile ทั้งหมด ยกเว้นอ่ามียกเว้นนะ มียกเว้นสองอัน การสวนปัสสาวะใช้หลัก sterile นะคะ ใช้หลัก sterile เนาะเพราะทุกอย่างที่ สอดใส่คนไข้ ทุกอย่างเป็นหลัก sterile ทุกอย่างขนาดทำแผลยังเป็นหลัก sterile เลยนะลูกเนาะ ใช้หลัก sterile มีสองอันที่ใช้หลักสะอาดก็มีกินข้าวกับอุจจาระอ่าให้จำง่ายๆว่ากินข้าวกับอุจจาระสองอันคือหลัก สะอาดนอกนั้นคือ sterile เนาะ จำให้ได้นะเดี๋ยวอาจารย์ไปสรุปให้ เราจะได้ส่งการบ้านครบเนาะโอเคแล้วเจอกันคาบหน้าค่ะบ๊ายบาย